ฮั่นแน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่ <laughs> มานะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ทุกท่านเลย สวัสดียามเช้าๆนะครับคุณแม่ เสียงเจ้าเจี๊ยบร้องเต็มเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาดูความแสบนะครับ ของไอ้เต้าเด็กพุ <laughs> นี่ครับ เวลาที่กินอาหารก็จะเอาไป ล้อแม่เขาแบบนี้นะครับ เป็นการเล่น แล้วก็โดนแม่แย่งไปหมด <laughs> ผู้บอกไม่เป็นไรผมมีเยอะครับแม่ <laughs> นี่ครับ พอแม่เขาได้ไปปั๊บเขาก็จะไปกิน แม่อ้อยจะกิน กอนึงไม่นานครับ ประมาณ 2-3 คำก็หมด นะครับ แต่เจ้าผู้เขาจะกินไม่หมดนะครับคุณแม่เจ้าผู้เขาจะกินอยู่ประมาณสัก คำนึง แล้วก็ถือไปถือมาก่อน รอให้แม่เขาหมด นะครับ แล้วก็จะเอาไปให้แม่เขาแย่งใหม่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอตอนที่ นะครับแม่อ้อยนางกินหมดก่อนเดี๋ยวพามาดูใหม่นะครับ แสบมากนะครับ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ ไปอีกแล้วนะครับ ไปอีกแล้ว เอาเจี๊ยบ เจี๊ยบก็วิ่งกันชุลมุนเลยนะครับ คุณแม่ทางด้านหลัง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ เขาจะไม่กินนะครับคุณแม่เขาจะคาบไว้ก่อน นี่ครับอันนี้ กินแบบใจเย็นมาก โดนแย่งก็ตามนะครับ โดนแย่งก็ไม่เป็นไร โอ้บรรยากาศ เสียงนก เสียงไก่ <laughs> โอ้ลูกไก่ทางนี้ เดี๋ยวพาไปดูลูกไก่ครับคุณแม่ ไอ้เจ้าเจี๊ยบ นี่ครับคุณแม่ ปลายข้าว อยู่ข้างใน <laughs> นี่แหละครับคุณแม่เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเต็มเลย นี่ก็กองไฟนะครับ ผู้กับแม่ก็อยู่ข้างในบ้านแบบนี้เลย เอา หมดแล้วบ่แม่ เอาแม่อ้อยหมดแล้ว นี่ผู้ถือไปให้แล้ว ถึงกอไม่ใหญ่นะครับแต่ก็อยากจะแบ่งปันนะ ไปแล้วไปแล้วแม่อ้อยเห็นยัง แม่แย่งผมหน่อยนี่นี่นี่ผมเอามาแล้ว แม่แย่งผมหน่อย ผู้บอกเอามาเติมให้แม่ผมด่วน <laughs> ลูกผู้มีหน้าที่ ไปรับเสบียงนะครับ นี่เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว นี่แม่แย่งผมหน่อยผมเอาไปทิ้งไว้ให้ก็ได้ <laughs> แม่ไม่สนใจอ้าวนะครับลูกผู้บอกผมเล่นคนเดียวเลยทีนี้ ลูกผู้ เป็นช้างเผือกเลย เฮ้ยจ้ะ เอ้ย <laughs> เสียงอันนี้เสียงอะไรเนี่ย ตามเสียงก็มา เสียงกัน เสียง สวัสดีครับคุณแม่ได้ยังครับผม ครับโอเค คือมันอยากเนี่ย โอ้ เอ้า ไปแย่งแม่นะครับคุณแม่ ก็คือของตัวเองมีแต่ไม่กินนะครับประมาณว่า ให้เท่ากันนะครับเขาจะไม่กินของตัวเองเขาจะไปเอาของแม่มา เอาของแม่มาไว้กับตัวเองก่อน นะครับเพราะว่าเขาจะต้องได้เยอะกว่า <laughs> เจ้าผู้ แม่อ้อย แดดตอนเช้านะครับเวลาประมาณ 7 โมง <laughs> แดดแม่อ้อยแบบ โอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกินแม่อ้อยบอก <laughs> ส่วนอื่นไม่โดนแดดเลย โดนหน้าเต็มๆเลยแม่อ้อย โอ้โห ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ข้างนี้ไม่ตกมัน ให้ดูอีกข้างนึง โอ้ข้างนี้ ไหลย้อยเลย นี่ครับคุณแม่ รูน้ำมันเขาจะเปิดกว้างนะครับ ตรงนี้คือรูขมับน้ำมันเขา นะครับ แห้งไปแล้ว ไหนดูพุง โอ้โหพุง แค่นี้ <laughs> แม่อ้อยบอกพุงหนูไม่ใหญ่หรอก <laughs> พุงไม่ใหญ่ ดูคอดูคอกัน มีเหนียงด้วย เหนียง ยุงเยอะนะครับคุณแม่ตอนกลางคืนช้างเขาก็จะไม่ค่อยนอนนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งเขาก็จะนอน นี่โอเค ไปดูลูกพุกันนะครับ ลูกพุ ดูบ้านครับคุณแม่ <laughs> เต็มเลยโอ้โห ลูกพุบอก ผมจะกินให้เยอะเลยนะครับผมจะกินในพุงกลางเลย คุณแม่ดูเสบียงผม เต็มบ้านเลย นะครับเราก็เพิ่งลงเมื่อวานนะครับคุณแม่สับปะรด เดี๋ยวพาไปดูกัน นะครับลูกวูเก็บ หัวยุงกัด เอากิน ไหนดูพุงสิ ไหนดูพุงก่อนเอาเสียงเกี้ยว พุง โอ้พุงก็ยังไม่ป่องผู้บอกมันแต่เช้าอยู่พี่ควัน มันแต่เช้าอยู่ นะครับ <laughs> ผมอื้อออกเมื่อคืนหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูสับปะรดเรานะครับ ที่เราเรียงลงลำเลียงลงเมื่อวานนะครับอันนี้ก็จะเป็นกองที่น้องควานแยกออกต่างหากมันเป็นกอเล็กๆนะครับคุณแม่กอแบบนี้ ก็ นี่เขาเรียกว่าแขนง นะครับแขนงหรือว่าหน่อสับปะรด กอเล็กๆนะครับเราก็จะแบ่งออกก่อน แบ่งกองไว้ตรงนี้ต่างหากนะครับเพื่อที่จะเอาให้เขากินก่อน นะครับ ส่วนกอใหญ่ๆสวยๆนะครับเราก็เอาขึ้นนั่งร้านเอาขึ้นโกดังเราข้างบนนะครับนี่ เราก็จะเรียงไว้แบบนี้นะครับคุณแม่ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบน <laughs> สังกะสี ขาด โอเคนะครับอันนี้เป็นชายคาข้างบน นะครับมันก็จะหยดย้อยลงมานะครับ นี่มาถึงข้างล่างนะครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับไม่เปียกฝนแน่นอนนะครับ หรือว่าแดดออกก็อยู่ในร่มนะครับ อันนี้ทางด้านหลังนะครับ โอเคนะครับอันนี้ด้านข้างก่อน ด้านข้างก็จะเป็นระแนงนะครับเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ โอเค ก็จะทำไม้กั้นนะครับส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นใต้ถุน เป็นใต้ถุน นี่ ตรงเป็นที่นอนพี่ตาล อันนี้ผ้าที่น้องควานเอามาปูไว้ <laughs> พี่ตาลหอบลูกหนีเข้าไปในกระท่อม <laughs> โอเคนะครับ สับปะรดของเราก็จัดเก็บไว้ในร่มนะครับ เอ้าพี่ตาลออกมาแล้ว <laughs> นะครับ ทางพุกับแม่ก็กินกันอยู่ในบ้านเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กวาดเลยนะครับคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตกวาดบ้านก่อน <laughs> นะครับ ขอบคุณสับปะรดนะครับ จากทางคุณพ่อและคุณแม่ นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ ร่วมสนับสนุนนะครับ ครอบครัวนะครับของน้องน้ำพุและก็แม่อ้อยกันมานะครับ